ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ อ่าวันนี้ รับเข้าหนึ่งเคสรถทาทา ซี เอ็น จี นะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการเก็บงาน ช่วงล่างนะก็คือช่วงล่างด้านหน้าล้อ ยางกินในนะครับกินขอบในอันนี้ลูกค้าสลับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะ ก็เลยตอนนี้ก็ออกมากินข้างนอกแทนแต่ปกติเดิมแล้วมันกินข้างด้านในนะ ก็ยางสองคู่หนึ่งลูกค้าเตรียมมาแล้วเรียบร้อย อืม นะ กินยางไม่เท่ากันนะ เรียบร้อย นี่ก็สลับมาแล้วนะการหน้ายางกินไม่เท่ากัน เห็นมาดูกันในนี้ลูกค้าสั่งทำช่วงล่างด้านหน้าด้านท้ายบูทหูแหนบเอาไว้ก่อนนะ หูแหนบก็สึก อะไรช่วงล่างนะก็จะมีเปลี่ยนดูนะบูท บูทปีกนกบนไปหมดเลยนะอ่า แล้วก็ลูกมงลูกหมาก บูทล่างอันนี้เดี๋ยวเลาะชุดหน้าทั้งชุดนะฮะ แก้การกินยาง อะไรที่จะเปลี่ยนนะฮะก็คือตามนี้เลย คันตรงกลาง ลูกหมากซ้ายขวานะฮะลูกหมากบนล่างบูทบนบูทล่างนะฮะบูทคอม้าน็อต torsion bar ด้านหน้านะเลาะออกประมาณนี้เลย น็อตเฟืองเอาไม่ออกนะตอนนี้ เรียบเรียบร้อย ช่วงล่างใส่เสร็จเรียบร้อยนะ ก็ ลูกค้าเอายางมาคู่หนึ่ง เราเปลี่ยนยาง ยางหน้านะเดี๋ยวไปตั้งศูนย์ หลังจากแก้ไขงานเก็บงานช่วงล่างเสร็จหมดแล้วนะด้านหน้าเลาะเปลี่ยนใหม่นะครับ เลาะเปลี่ยนใหม่ด้านหน้าทั้งหมด ก็เปลี่ยนยางคู่หนึ่งอันนี้ตั้งศูนย์แล้วนะมาลองวิ่งเทสดู ดูนะ พวงมาลัยตรงๆเลยนะปล่อยมือได้เลย อ่า สวยๆ เอาวิ่งนิ่งๆเลยนะครับ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็จะมีเก็บงานช่วงล่างนะแก้อาการรถกินยางนะแก้อาการรถกินยางอันนี้ตั้งศูนย์ใหม่ล้อตรงแล้วเปลี่ยนยางใหม่ เป็นยางในยางนอกเปลี่ยนพวกลูกหมากแขนลูกหมากลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างบูทบนกับล่างนะฮะแล้วก็บูทคอม้าทั้งหมดทั้งเซตหน้านะ อันนี้จบสวยๆเลยนะฮะพร้อมตั้งศูนย์ช่วงล้อ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ